สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่องคณิตสกิดต่อมกันอีกครั้งครับวันนี้นั้นอยู่ในส่วนของการพิจารณานะครับแล้วก็เฉลยโจทย์เกี่ยวกับเรื่องของร้อยละและเปอร์เซ็นต์กันอีกเช่นเคยครับ โจทย์วันนี้สั้นๆนะครับพิจารณาโดยส่วนของการที่บอกว่า สิบห้า นะครับคิดเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนในข้อใด เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็มีวิธีการมองหลายแบบนะครับแต่เชื่อว่าโดยส่วนใหญ่แล้วพี่ๆน้องๆที่เคยได้ลองพิจารณาโจทย์ลักษณะนี้นะครับ ก็จะไม่ใช้วิธีการแทนค่าช้อยนะครับแต่จะใช้วิธีการคิดแบบตรงๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้เดี๋ยวเราจะมีวิธีหรือขั้นตอนพิจารณาอย่างไร เราไปดูพร้อมๆกันเลยครับ อ่าออกมาเป็นที่เรียบร้อยครับแน่นอนว่าข้อนี้นั้นเขาบอกว่า สิบห้า คิดเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนในข้อใดแปลว่าจำนวนนั้นเรายังไม่ทราบค่าถูกต้องไหมครับเพราะฉะนั้นวิธีการที่เราจะพิจารณาก็คือเราจะกำหนดให้จำนวนนั้นเนี่ยคือตัวแปรอะไรสักตัวก่อนซึ่งในที่นี้ผมจะลองกำหนดให้ตัวแปรจำนวนนั้นนะครับเป็นตัว A นั่นเอง ต่อไปมาลองพิจารณาจากสิ่งที่เป็นคำพูดในโจทย์นะครับเขาบอกว่า สิบห้าเนี่ยคิดเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของใครเพราะฉะนั้น สิบห้า คิดเป็นก็คือ สิบห้าเนี่ยเท่ากับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คูณอยู่กับใครนะถูกต้องไหมครับเพราะฉะนั้นเมื่อเขียนออกมาในรูปสมการก็จะเป็น สิบห้านะครับมีค่าเท่ากับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ อ่าของก็คือเครื่องหมายคูณถูกต้องไหมครับแล้วก็จำนวนใดก็คือ A ที่เรายังไม่ทราบค่าแบบนี้นั่นเอง จากนั้นเปลี่ยนรูปนิดหน่อยนะครับเราจะเปลี่ยนรูปของ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ให้อยู่ในรูปของตัวเลข ยี่สิบ แล้วส่วนด้วยเลข หนึ่งร้อย แบบนี้นั่นเอง จะเห็นว่าเลข ยี่สิบ นะครับสามารถตัดทอนกับเลข หนึ่งร้อย ได้ ยี่สิบเอ็ด เป็น ยี่สิบ ยี่สิบห้า เป็น หนึ่งร้อย ก็ตัดทอนกันไปได้หนึ่งส่วนห้า จากนั้นเราต้องการค่า A ถูกต้องไหมครับเพราะฉะนั้นตัวไหนที่เป็นตัวเลขที่เราไม่ได้ต้องการให้อยู่ฝั่งเดียวกับ A เราก็จะมีการย้ายข้างสมการไปซึ่ง ห้า หารอยู่เราก็จะคูณไขว้ย้ายขึ้นไปคูณ A ของเราที่คูณอยู่กับ หนึ่ง A คูณหนึ่ง ก็จะได้ค่าเท่ากับ A ก็จะกลายเป็น สิบห้า นะครับคูณกับ ห้า จะมีค่าเท่ากับ A นั่นเองซึ่งเมื่อ สิบห้า ไปคูณ ห้า ผลลัพธ์ก็คือเลข เจ็ดสิบห้า จึงสรุปได้ว่าตัวแปรหรือจำนวนที่เราต้องการนั้น A ก็คือเลข เจ็ดสิบห้า คำตอบอยู่ในช้อยข้อขอไข่นั่นเองโอเคนะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าข้อนี้นะครับเป็นข้อสอบง่ายๆที่จะทำให้ครูทุกท่านได้มีความมั่นใจในส่วนของการทดลองหรือซ้อมมือก่อนที่จะไปลงสนามจริงในส่วนของการสอบไม่ว่าจะเป็นสวท กทม อปท หรือแม้กระทั่งการสอบกพก็ตาม ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ช่องคณิตสกิดต่อมไว้ด้วยกันแล้วกันนะครับแล้วเราจะกลับมาพบกันใหม่ใน อี พี หน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ